โอเคมาในเรื่องของ Solar System หรือระบบสุริยะ จริงๆเนี่ยระบบดาวฤกษ์อะ มันก็ไม่ได้มีแค่ระบบสุริยะก็คืออย่างที่พี่บอกตะกี้คือมันก็มีอีกระบบหลายระบบดาวฤกษ์เนาะแล้วก็จะมีดาวเคราะห์โคจรรอบมันทีนี้ในระบบสุริยะของเราก็คือ ดาวฤกษ์ เดี๋ยวระบบสุริยะ ระบบสุริยะคือเหมือนแบบเป็นครอบครัวของวัตถุ ที่โคจร รอบดวงอาทิตย์ แสดงว่าเรามีดวงอาทิตย์เป็นดาวแม่ของระบบเนาะ ก็คือจะประกอบด้วย ดาวเคราะห์8ดวง คืออะไรบ้างอันนี้เราต้องท่องได้เนาะก็คือพุธ ศุกร์ โลก อังคาร พฤหัส ยูเรนัสเอ้ยพฤหัสเสาร์ก่อน แล้วก็ยูเรนัส และเนปจูน ส่วนพลูโตได้ ถูกตัดออกจากระบบสุริยะของเราไปตั้งแต่ปีประมาณ4950ช่วงนั้น แสดงว่าตอนนี้ก็คือ ในระบบสุริยะเหลือเป็นดาวเคราะห์อยู่8ดวง ซึ่งถ้าเรามองบนท้องฟ้า อันนี้เป็นสิ่งที่ข้อสอบอาจจะออกเนาะ เราจะสามารถมองเห็นดาวเคราะห์บางดวงได้ซึ่งมองเห็นด้วยตาเปล่า5ดวง คืออะไรบ้างคือพุธ ศุกร์ แล้วเราไม่สามารถมองเห็นโลกได้เพราะเรายืนอยู่บนโลกไหม อังคาร และพฤหัส และเสาร์ อันนี้คือดาวเคราะห์ที่เราสามารถมองเห็นได้บนท้องฟ้า ทีนี้ความเชื่อผิดๆที่ว่าเวลามองบนท้องฟ้าเราจะรู้ได้ไงว่าอันไหนเป็นดาวฤกษ์อันไหนเป็นดาวเคราะห์ เขามักจะบอกกันว่าดาวฤกษ์อ่ะมันจะกระพริบส่วนดาวเคราะห์มันจะแสงนวลๆแต่จริงๆมันจะไม่ใช่อย่างนั้นนะจริงๆเนี่ยถ้าเรามองอ่ะเราจะเห็นมันเป็นแบบเป็นดาวสีนวลๆเหมือนกันนั่นแหละแต่ว่าสิ่งที่มันแตกต่างอ่ะคือดาวฤกษ์ตัวอื่นๆอ่ะมันมีแสงของมัน อันนี้สมมติเราอยู่โลกอยู่บนโลกตรงนี้ใช่ไหม ดาวฤกษ์ดวงอื่นอ่ะมันก็จะมีแสงของมัน และมันอยู่ห่างมากๆแต่ดาวเคราะห์มันอยู่ใกล้เรามาก และแสงที่เราสามารถเห็นดาวเคราะห์ได้เกิดจากการที่ดวงอาทิตย์ไปตกกระทบ บนดาวเคราะห์นั้นๆแล้วส่งแสงมาให้เราที่อยู่บนโลกเราเลยสามารถเห็น ดาวเคราะห์ได้ ซึ่งสิ่งที่ต่างกันไปคือดาวเคราะห์ เราจะเห็นชัดมาก เราจะเห็นดาวเคราะห์ชัดกว่าดาวฤกษ์นะเอาจริงๆคือมันจะแบบสว่างสดใสเลย โดยเฉพาะดาวศุกร์ ซึ่ง ดาวศุกร์กับดาวพฤหัสเราสามารถเห็นได้แทบจะทุกคืน ให้น้องแบบ มองบนท้องฟ้าแล้วแบบ ดวงไหนที่แบบสว่างสว่างสว่างเว่อร์ก็มักจะเป็นดาวศุกร์ไม่ก็ดาวพฤหัสเนี่ยแหละ โอเค ทีนี้เรามาดูกันว่าดวงอาทิตย์ของเราเป็นยังไงบ้าง นี่พี่ขอพี่ยังไม่ลบกันก็ได้ก็คือดวงอาทิตย์ของเรา มัน มีการระเบิดรุนแรงตลอดเวลา การระเบิดรุนแรงในที่นี้มันคืออะไรมันก็คือฟิวชั่นนั่นแหละ เดี๋ยวเราจะเรียนรู้ต่อไปว่าฟิวชั่นคืออะไรเนาะซึ่งข้างในดวงอาทิตย์มันจะประกอบด้วย ไฮโดรเจน 70% ประมาณเนาะ แล้วก็ฮีเลียมอีก 28% และธาตุหนักอื่นๆ ประมาณ 2% ทีนี้ธาตุหนักเนี่ย เนื่องด้วย ดวงอาทิตย์ของเรา มันร้อนมากๆอ่ะมันทำให้ธาตุหนักอ่ะ มันอยู่ในลักษณะที่แบบเป็นแก๊สแล้วก็เกิดอิเล็กตรอนหลุดออกมาหรือเป็นพลาสมานั่นเอง ปริมาณที่น่าสนใจของ ดวงอาทิตย์ของเราก็คือ มีเส้นผ่านศูนย์กลาง เส้นผ่านศูนย์กลาง ประมาณ 1392000 กิโลเมตร ก็คือ 1,392,000 กิโลเมตรแล้วก็มวล เนี่ยจำง่ายและพี่ก็จำมวลมันจะประมาณ2 คูณ 10 กำลัง 30 กิโลกรัมทำไมพี่ถึงจำเพราะว่าในสอดาราศาสตร์อ่ะ มันก็คือต้องเอาปริมาณทั้งหลายเหล่านี้มาคำนวณ ซึ่งเดี๋ยวพี่จะทำคอร์สดาราศาสตร์ภาคคำนวณต่อไปเผื่อใครสนใจเนาะอันนี้แบบทำให้รู้กันว่าแบบดาราศาสตร์มันมีอะไรบ้างก็จะเป็นภาคบรรยายมาก่อน ซึ่งมวลของ ดวงอาทิตย์อะที่มันมากถึง2คูณ10กำลัง30กิโลกรัมหรือ2ตามด้วย0 30ตัว เนาะ มันจะประมาณ 98% ของระบบสุริยะเลย ของมวลทั้งหมดของระบบสุริยะ
พี่ครับเส้นผ่าศูนย์กลางเท่าไหร่ครับผมอ่านไม่ออก
โอเคพี่ก็คิดว่าน้องน่าจะดูไม่ออกเหมือนกัน1392000กิโลเมตร
เพราะฉะนั้นโจทย์พวกการคำนวณมันจะออกคล้ายๆว่า ความหนาแน่นของดวงอาทิตย์เท่ากับเท่าไหร่
ใช่ออกอย่างนั้นด้วยก็ได้
หรือเปล่า
ใช่ออกอย่างนั้นด้วยหรือแบบ
ก็ หาปริมาตรก่อนใช่ไหม
ใช่เออก็ถ้าอย่างนั้นก็คือเราก็ต้องหาปริมาตรหาปริมาตรได้จากไหนก็คือจากเส้นผ่านศูนย์กลางใช่ไหมแล้วก็แบบหาเป็นรัศมีแล้วก็ปริมาตรเป็นยังไงปริมาตรของทรงกลมคือ4ส่วน3พาย r กำลังสาม
4 ส่วน3 พายกำลังสาม
ใช่เราก็สามารถหาปริมาตรของ ดวงอาทิตย์ได้ก็แล้วแต่ว่าจะทำอะไรเนาะ บางทีก็ถามเกี่ยวกับให้คำนวณระยะห่างของโลกกับดวงอาทิตย์ให้พิสูจน์ว่ามันมีค่าเท่านี้จริงๆไหมโดยพิสูจน์จากแรงดึงดูดระหว่างมวลสองก้อน อันนี้เกริ่นให้เนาะคือแรงดึงดูดระหว่างมวลสองก้อนมันจะเท่ากับ G คูณด้วย m ใหญ่ m เล็กหารด้วย r กำลังสอง m ใหญ่ก็คือมวลของก้อนใหญ่ m เล็กก็คือมวลของก้อนเล็ก r ก็คือระยะห่างระหว่างมวลสองก้อน มันจะเท่ากับแรงดึงดูดคูณ G ในที่นี้คือค่านิดโน้มถ่วงสากล ค่ามันจะอยู่ที่ประมาณ 6.67 คูณ 10 ยกกำลังลบ 11 พี่จำหน่วยมันไม่ได้แต่ว่าเราสามารถพิสูจน์ได้ด้วยการ หาหน่วยนี้เหล่านี้ไปหารเราก็จะได้ค่า G ออกมาว่าหน่วยเป็นเท่าไหร่ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการคำนวณเนาะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ปฏิกิริยาหรือแบบ ภายในดวงอาทิตย์อะมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ซึ่งมันค่อนข้างที่จะเยอะแยะ อันนี้เดี๋ยวให้น้องจดเสริมเพิ่มในหน้าว่างเนาะ เดี๋ยวพี่ขอ พี่ลบได้ยังเอ่ย ใครยัง จดไม่เสร็จโวยวายขึ้นมาได้เลย
ยังไม่เสร็จครับ
โอเคครับ อีก15 นาทีจะถึงเวลาพัก ไม่ใช่พัก แต่ที่เราดูตรงรูปเนี่ย มันก็คือรูปกระบวนการการพาความร้อนและปฏิกิริยาต่างๆภายใน ดวงอาทิตย์ของเราว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง โอเค เราเริ่มจากแก่นปฏิกรณ์นิวเคลียร์ตรงนี้นะ ถ้าน้องเห็นคำว่าแก่นปฏิกรณ์นิวเคลียร์นี่ ตรงเนี้ยคือบริเวณที่เกิดปฏิกิริยาฟิวชัน
พี่คะ
ค่ะ
98%ของ
ของระบบสุริยะค่ะก็คือมวลของดวงอาทิตย์เนี่ย มันประมาณ 98% ของมวลทั้งหมดในระบบสุริยะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ โอเค ทีนี้มาดูว่าปฏิกิริยาฟิวชันมันคืออะไร
มวลของดวงอาทิตย์ประมาณแบบเป๊ะๆเป็นประมาณ 98.86 หรือ 87 ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ